2,000 years later.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง i save New ตันนะครับอ๋อวันนี้เนี่ยผมก็จะมาหาสิ่งของแบบดึกดำบรรพ์โคตรๆนะครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นน้ารุ่นอารุ่นปู่ย่าตายาย นี่มันจักรยานสมัยรัฐไหนเนี่ยโอ้โหมาดูเบาะดิ ว้าว โอ้โห โอ้โห ล้อแบบอย่างเฟี้ยวอ่ะ ดูดิ เฮ้ยนี่ผมนั่งได้เลยนะอันนี้คือแบบ เดี๋ยวก่อนนั่งเราต้องทำพิธีก่อนอันนี้แบบไม่ได้ลบหลู่นะผมต้องไหว้ก่อน อันนี้ผมไหว้แล้วนะอันนี้ผมขึ้นได้แล้วนะ เฮ้ย อย่างเฟี้ยว ถูกควบคุม ผมว่ามันน่าจะมีแบบอายุแบบหลายปีแล้วนะอันเนี้ย ผมว่าเราลืมอะไรไปวะ ไหว้เจ้าที่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำการไหว้เจ้าที่ก่อนนะครับเผื่อมีแบบ เจ้าที่แบบสิ่งสถิต ก่อนอื่นเลยถอดหมวก อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังสาธุ เฮ้ย เหมือนจะเป็นผ้าไทยหรือเปล่า กวางงูด้วยประเด็นอ่ะเดี๋ยวเราหากันต่อเลยเผื่อจะมีสิ่งของแบบที่เราพอจะใช้ได้แล้วก็เอาไปใช้แล้วก็เอาไปเก็บสะสมแล้วก็เอาไปขายแล้วก็ ไปดีกว่า อันนี้ผมว่าใช้ได้นะผมว่า เอาไปแบบขัดดีๆอ่ะอันนี้ใช้ได้ผมว่า ตัวแว่นตาเท่ว่ะ ผมว่าใส่ได้นะแว่นตา
Fuck you!
อุ้ยเหี้ยโอ้โหเจอคราบงูตะกี้เนี่ย ผมว่ามันแปลกๆว่ะ เราโดนแล้วว่ะนี่กลางวันแสกๆไอ้เหี้ยไป
2,000 years later.
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีสาระอะไรหรอกจริงๆแล้วก็มาทำเล่นๆเฉยๆนี่แหละก็ฝากติดตามแล้วก็ดูคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับถ้าคนติดตามคนดูอะไรเยอะอย่างนี้ก็ จะมาทำต่อนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ ทำต่อเหมือนเดิมนะครับโอเคไปละบ๊ายบาย